ทำขนมที่อร่อยที่สุด ก็คือขนมอะไร
ขนมดอกจอก
ขนมดอกจอกครับ วันนี้ผมจะมาทำด้วยฝีมือผมเองไม่มีใครช่วยผมเลย ต่อไปก็ตามด้วยอะไรอีกครับ
ตอนนี้ละลายหรือยัง
ละลายแล้วครับ
ไหนน้ำตาลยังไม่ละลายเลย ต้องให้น้ำตาลละลายก่อน ส่วนผสมมีอะไรมั่งที่คนอยู่นี่คืออะไร
ก็คือน้ำตาลกับเกลือ
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็น้ำที่เป็นน้ำมะพร้าวที่สามารถทำให้อะไรก็ สามารถทำน้ำกะทิ
กะทิ อ่า ต่อไปเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ
ใส่ไข่
ใส่ไข่ตอกไข่ไปเลย
โอ้
ใส่ไข่กี่ฟองครับ
สีฟอง แม่ นี่มันรายการน้องคีนะ
เอาก็แม่ช่วยคนให้ไง
ไม่ต้อง เดี๋ยวน้องขึ้นคนเอง อยู่น้องขึ้นจะคนเอง
อ้าว
แม่จับไว้ จับไว้เฉยๆนะ โอ้
หลังงา
ต่อไปน้องคินก็จะคนเอง
ไอ้ห้องอ่ะ
กลัวแล้วเด้นะ
กลัวอะไรเด้
พ่อบอ
ต่อไปก็ตามด้วยแป้งครับ
ยังไม่ละลายเลยครับ